การลอยตัวด้วยขวดน้ำพลาสติก หรือวัสดุอื่นๆที่ลอยน้ำได้ เป็นหนึ่งในหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด ที่เด็กนักเรียนโรงเรียนวัดป่าตัน ในตัวเมืองเชียงใหม่หลายคน ได้เรียนรู้เป็นครั้งแรกในชีวิต ตามโครงการลมหายใจใต้น้ำเพื่อ หนึ่งพัน ชีวิต พ้นวิกฤตจมน้ำ โครงการนี้นายณัฐศักดิ์ ท้าวอุดม หรือครูพายุ อดีตนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนทีมชาติไทย ระดมทุนผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ เทใจ ดอท คอม เพื่อให้เด็กที่มีฐานะยากจน หรือขาดโอกาสกว่า หนึ่งพัน คนในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย และแม่ฮ่องสอน ได้เรียนว่ายน้ำอย่างเสมอภาค
ว่ายน้ำเนี่ยเป็นกีฬาเพียงชนิดเดียวบนโลกเลยนะครับที่ไม่มีทักษะแล้วถึงชีวิต เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ครับที่รัฐเองเนี่ยพยายามจัดให้มีการเรียนการสอนว่ายน้ำแต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าต้นทุนสูงนะครับแล้วก็เราไม่ได้มีสระว่ายน้ำทุกที่ครับดังนั้นโครงการนี้ผมก็อยากจะให้เป็นกระบอกเสียงสำคัญอีกกระบอกเสียงหนึ่งส่งสารไปถึงทางรัฐว่าเด็กๆเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งจริงๆที่ต้องเรียนว่ายน้ำครับ
การเรียนว่ายน้ำมีต้นทุนทั้งค่าชุดว่ายน้ำ อุปกรณ์ ค่าจ้างครูผู้สอน และค่าใช้จ่ายในการลงสระ จึงไม่น่าแปลกใจหากเด็กไทยจำนวนไม่น้อยยังว่ายน้ำไม่เป็น เป็นที่มาของโครงการสอนทักษะการเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ โดยชั่วโมงเรียนวันนี้มีสองอดีตนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย คือนายณัฐพงษ์เกตอิน หรือฉลามเจมส์บอนด์ และนายวิชารัตนโชติ หรือฉลามเชฟผู้มีผลงานในระดับโอลิมปิกเกมมาช่วยสอนว่ายน้ำและสร้างแรงบันดาลใจแก่นักว่ายน้ำมือใหม่
การลอยตัว แนวแนวคว่ำแล้วก็เตะขากันเชียงช่วยเหลือตัวเอง
คือสิ่งนี้มันช่วยยังไงบ้างครับ
สิ่งนี้ช่วยหนึ่งช่วยน้องๆในการลอยตัวขึ้นมาขอความช่วยเหลือได้ การเตะขาช่วยตัวเองเข้าฝั่งเพื่อให้รอด หาหาที่เกาะหาขอบสระเกาะได้ครับ
เด็กๆเขารักในการว่ายน้ำอนาคตเขาก็สามารถต่อยอดได้ แต่จุดเริ่มต้นก็คือต้องให้เอาตัวรอดจากการจมน้ำก่อน พอหลังจากนั้นถ้าเกิดเขารักในเรื่องกีฬาว่ายน้ำ เขาก็จะต่อยอดไปเอง คัดจากเยาวชนทีมชาติเป็นทีมชาติในอนาคตนะครับ ถ้าถ้าเราสามารถสร้างบุคลากรเด็กขึ้นมาได้ทำให้เขาสามารถ รับใช้ชาติได้สร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติได้ ผมก็รู้สึกยินดีครับ
ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคพบว่าการจมน้ำเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสองของเด็กไทยอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี โดย สิบ ปีที่ผ่านมามีเด็กจมน้ำเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด คน หรือวันละเกือบ สอง คน การสอนทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ใหญ่ต้องเร่งเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เข้าถึงการเรียนว่ายน้ำหนึ่งในความรู้พื้นฐานที่จำเป็นสำหรับทุกคน พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน